เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดใหม่ของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กระทรวงศึกษาธิการ
ได้มีประกาศให้ปิดโรงเรียนในพื้นที่เสี่ยง ยี่สิบแปด จังหวัด
โรงเรียนวัดเกาะลอยตั้งอยู่ในพื้นที่เสี่ยง
จึงได้ประกาศปิดสถานศึกษาตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ
จากคำกล่าวของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการว่า โรงเรียนอาจหยุดได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ ดังนั้นจึงควรเปลี่ยนทุกๆที่ให้กลายเป็นโรงเรียน เพราะการเรียนรู้ของนักเรียนยังต้องดำเนินอยู่แม้นักเรียนไม่สามารถไปโรงเรียนได้ตามปกติ
โรงเรียนวัดเกาะลอยจึงมีการจัดรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในรูปแบบ เอ็ม เอส ทู บี โมเดล ภายใต้กระบวนการบริหารงานแบบ พี ดี ซี เอ โดยมี Flexible คือความยืดหยุ่นในการบริหารงาน ดังนี้ Management การบริหารจัดการ มีการกำหนดนโยบาย แต่งตั้งและมอบหมายผู้รับผิดชอบ วางแผนการรับมือการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กำหนดแนวทางการบริหารสถานศึกษา ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยการใช้กระบวนการทางดิจิทัลเข้ามาใช้ในกระบวนการทำงาน และการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ครู บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครองได้เพิ่มพูนทักษะการใช้เทคโนโลยี ยึดหลักแม้ห่างไกลแต่ไม่ห่างกัน มีการประชุมคณะดำเนินงานผ่านทางออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม Zoom Google Meet ติดตามสถานการณ์แบบเรียลไทม์ มีการบริหารจัดการสถานที่ให้มีความสะอาดสวยงามพร้อมใช้งานอยู่อย่างเสมอ Safety and Security
ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของคณะครู นักเรียน และบุคลากรของสถานศึกษา มีจุดคัดกรองก่อนเข้าสถานศึกษา และสวมหน้ากากอนามัยทุกคน บริการจุดล้างมือและแอลกอฮอล์ล้างมืออย่างทั่วถึง มีการจัดตารางการมาทำงาน Work from Home ของครูและบุคลากรเพื่อเว้นระยะห่าง มีการจัดระบบรับส่งใบงานของนักเรียนในช่วงเวลาที่ต่างกันของแต่ละระดับชั้นเพื่อลดการชุมนุม Budget การสนับสนุนงบประมาณ
ได้จัดทำแผนโครงการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์การดำเนินงาน ได้รับเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต สอง และหน่วยงานอื่นๆ
ทั้งด้านวัสดุอุปกรณ์ในการป้องกันความปลอดภัยจากเชื้อไวรัส อาทิเช่น อุปกรณ์การล้างมือระบบเลเซอร์ หน้ากากอนามัย แอลกอฮอล์ล้างมือ วัสดุอุปกรณ์การเรียนการสอน เพื่อใช้ในการจัดเตรียมใบงาน แบบฝึกให้กับนักเรียนในช่วงปิดสถานศึกษา โครงการอาหารกลางวัน มีการส่งมอบค่าอาหารกลางวันให้กับผู้ปกครอง เพื่อจัดเตรียมอาหารให้กับนักเรียนในช่วงปิดสถานศึกษา
เบลนเด็ดเลิร์นนิ่ง
มีความยืดหยุ่นในการใช้เวลา และการเลือกรูปแบบการจัดการเรียนการสอน โดยครูจัดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบผสมผสาน Blended Learning มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตร โดยใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนแบบ On Demand คือการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ครูและนักเรียนใช้ร่วมกัน เช่น ไลน์กรุ๊ป เมสเซนเจอร์ เฟซบุ๊กไลฟ์ กูเกิลมีต ซูม และวิธีการจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand มีการจัดใบงาน แบบฝึกให้กับนักเรียนผ่านกิจกรรมที่ครูออกแบบ ซึ่งนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้หลายช่องทาง เช่น เรียนรู้ผ่านจอสำหรับเด็กแต่ละช่วงกับการเรียนออนไลน์ เรียนรู้ด้วยตนเองที่บ้านจากการทำใบงาน ชิ้นงาน ค้นคว้าด้วยตนเองจากอินเทอร์เน็ต สอบถามบุคคลที่มีความรู้เฉพาะด้าน เรียนรู้จากการทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างผู้ปกครองกับนักเรียน
ทั้งนี้คณะครูได้มีการรายงานผลการจัดกิจกรรมประจำวันและ พี แอล ซี ทุกวันศุกร์ ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ มีการนัดหมายสอนซ่อมเสริมนักเรียนรายบุคคล
ทำให้นักเรียนได้รับการเรียนรู้ที่หลากหลายรูปแบบ และสามารถเรียนรู้ได้ทุกเวลา ทุกสถานที่ ไม่จำกัดแต่ในเฉพาะห้องเรียน ทำให้เกิดสมรรถนะ ส่งผลต่อการเรียนรู้อย่างลึกซึ้ง และการพัฒนาคุณภาพของเด็กๆ
โกง กด ก้ม กระดูก กระติก กระตุก กระถาง กระทบ กระท้อน กระทะ กระดูกกระติกกระตุก
ไม่ ปีหน้าแต่ว่าผู้ถาปีรถทุกคนในตำหนักไหน
กระถาง กระทบกระท้อนกระทะ
มีเออตานี่ได้ที่ไม่มีรถราคาดาวเนี่ย
เอื้อ เกือบ แก้ แก้ม โกน โกหก ไกว ม่วง มอบ มะดัน มะเฟือง มูมาม เมา เมื่อย แม้ โมโห ย่อ ยอม ยัด พออีผีพออีผีพีเอพีพออีผีพีโทพี่ ผี พีพี่สอเอื้อเสือสอเอื้อเสือเสือเอเสือสอเอื้อเสือเสือโทเสื้อ เสือ เสือ เสื้อ นี่นะคะก็ทำแป้งเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ตัดน้ำตาลมะพร้าวเป็นก้อนเล็กๆ และนำไปทำเป็นไส้ค่ะ นำใส่ในน้ำเดือด พอต้มเสร็จแล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็นนะคะ จากนั้นก็ขูดมะพร้าวนะคะ
Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, But try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look
สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาพับบายสีลูกเก้ากันนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ นวัตกรรม นะครับ ในยุคโควิด สิบเก้า นะครับ ก็คือบล็อกดินน้ำมัน
อ่าสวัสดีมสองทุกคนจากคาบนี้นะคะ วิชาเพิ่มเติม งานที่สั่งไป มีคนส่งหรือยัง มีคนส่งมาไหม มีไหมคะ ตอนนี้นะคะรออยากจะดูมากเลยยังไม่มีใครส่งคลิปมาให้ครูดูเลยนะคะ งานที่ครูสั่งไปคือเป็นการสาธิตการทำขนมโดยการอัดคลิปวิดีโอ แล้วก็ถ้าพร้อมแล้วก็ส่งมาได้เลยค่ะ ครูกำลังรออยู่นะคะ อยากจะชมเหลือเกินว่า เราได้ไปทำจริงหรือเปล่า แล้วผลที่เกิดขึ้นเป็นยังไง ส่งมาได้แล้วนะคะ ติดตามอยู่นะคะ